สวัสดีค่ะ พี่เก่งกินโปนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับคำถามที่ว่าจดบริษัทเสร็จทำไมเอกสารมันยุ่งวุ่นวายขนาดนี้นะคะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเคสของลูกค้าจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทกับเรานะคะ ก็เป็นน้องสองคนนะคะ เพิ่งจะเรียนจบปริญญาตรีมาใหม่ๆเลยค่ะ แล้วก็อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องร้านเครื่องดื่มนะคะ เป็นสไตล์บาร์แจ๊สนะคะ แล้วน้องสองคนนะคะ ก็มาจดทะเบียนจัดตั้งกับทางเรา โดยที่มีทุนจดทะเบียน หนึ่งล้านบาทค่ะ ก็แบ่งเป็นหุ้นที่ หนึ่งหมื่น หุ้น แล้วก็หุ้นละหนึ่งร้อยนะคะ ชำระทุนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กรรมการผู้มีอำนาจก็เป็นสองคนเซ็นคู่กันนะคะ แล้วก็น้องใช้สถานที่ที่บ้านของหุ้นส่วนท่านหนึ่งเป็นสถานที่ประกอบการในการจดเป็นสำนักงานใหญ่ก่อนนะคะ ส่วนร้านที่จะเปิดเป็นร้านบาร์แจ๊สก็จะอยู่ที่สุขุมวิทค่ะ เรื่องราวมันก็เป็นคำถามต่อมาที่ทำให้น้องทั้งสองคนวุ่นวายมากนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันเครียดกับงานเอกสารนะคะ เดี๋ยวพี่เล่าประเด็นนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าในเรื่องของ process การจดทะเบียนจัดตั้งกับเรื่องของที่น้องไปทำ process ที่จะประกอบธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาเช่านะคะ แล้วก็เรื่องของการซื้อของการหาผู้รับเหมา แล้วก็การตกแต่งร้านต่างๆนะคะ มันเริ่มก่อนที่จะจดจัดตั้งบริษัทเสร็จทำให้ในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ก็เริ่มก่อนที่จะมีการชำระทุนจดทะเบียนนะคะ ก็เลยมีคำถามเข้ามาต้องแก้ยังไง แล้วก็ต้องเริ่มทำไงให้มันถูกต้องนะคะคำถามแรกค่ะ เรื่องทุนจดทะเบียนจัดตั้งก่อนนะคะ ว่าเราเนี่ยจดทุนที่หนึ่งล้านบาท แต่เนื่องจากว่าไม่มีการสำรองจากทางฝั่งผู้ถือหุ้นออกไปก่อนแล้วนะคะ แล้วอย่างเงี้ยจะต้องชำระทุนยังไง แล้วก็ตอนไปเปิดบัญชีธนาคารบริษัทจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ตอนที่เราจะชำระทุนจดทะเบียนของบริษัทนะคะ ถ้าเป็น process ตามปกตินะคะ เราก็ต้องไปเปิดบัญชีธนาคารก่อน แล้วก็เอาเงินทุนจดทะเบียน หนึ่งล้านบาทนะคะ เข้าไปฝากที่ธนาคารของบริษัทที่เราเปิดไว้นะคะ เราค่อยเอาเงินตรงนี้ค่ะ ไปจ่ายพวกค่าเช่า หรือว่าค่าตกแต่งค่าผู้รับเหมา หรือว่าซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะคะนี่ถึงจะถูก process แต่ว่าขั้นตอนของน้องทั้งสองท่านนะคะ ไปซื้อข้าวซื้อของกันก่อน ก่อนที่จะจัดตั้งบริษัทเสร็จ แล้วก็มีการสำรองเงินไปแล้วงั้นคำถามเรื่องการเปิดบัญชีธนาคารนะคะ ก็เลยมาเปิดในช่วงหลังจากการที่มีการซื้อของกันไปแล้วนะคะ ทีนี้อันนี้ก็แก้ไขไม่ยากค่ะ ก็ไปเปิดบัญชีธนาคารของบริษัทนะคะ โดยที่ตอนไปจดเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเอกสารคือ หนึ่ง ชุดเอกสารจดทะเบียนทั้งชุดนะคะ สอง รายงานการประชุมการเปิดบัญชีธนาคาร โดยในรายงานประชุมเนี่ยปกติทางสำนักงานบัญชีที่เขาจดทะเบียนให้เนี่ยเขาก็จะมีแบบฟอร์มให้อยู่แล้วนะคะ ก็ให้กรอกไปว่าเราจะเปิดบัญชีที่ธนาคารไหนนะคะ เปิดด้วยบัญชีออมทรัพย์หรือกระแสรายวันหรือจะเปิดทั้งคู่ก็ได้ แล้วก็จะเปิดระบบ EasyNet หรือว่าอินเทอร์เน็ตในการที่จะโอนเงินออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ก็ระบุไปเลยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการขอ คิว อาร์ Code หรือว่าขอใช้เครื่องรูดการ์ดก็ระบุไปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ข้อมูลหนึ่งเนี่ยค่ะทำเป็นรายงานการประชุมปริ้นออกมา แล้วก็ให้กรรมการทั้งสองท่านเซ็นให้เรียบร้อย แล้วก็ไปยื่นตอนที่เปิดบัญชีนะคะ ทีนี้ค่ะในหนังสือรับรองบริษัทนะคะ เนื่องจากว่ากรรมการบริษัทมีสองคน แล้วก็กรรมการผู้มีอำนาจของบริษัทก็เป็นกรรมการทั้งสองคนเซ็นคู่กันนะคะ พร้อมกับประทับตาบริษัท นั้นแปลว่าเงื่อนไขเนี่ยค่ะ เวลาเราไปเปิดบัญชีธนาคารก็ต้องไปทั้งสองท่านนะคะ กรรมการผู้มีอำนาจต้องไปทั้งสองท่าน นี่เรามาดูกรณีต่อมานะคะ ว่าพอเราจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเสร็จเปิดบัญชีธนาคารเสร็จแล้วนะคะ กรณีเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าน้องเองเนี่ยเอาเงินทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านบาทนะคะไปใช้จ่ายก่อนแล้วนะคะเพราะว่าก็เลยทำให้ไม่มีเงินที่จะมาชำระทุนด้วยเงินสดคำถามต่อมาค่ะน้องก็ถามว่ากรณีที่น้องมีการสำรองค่าใช้จ่ายไปแล้วนะคะทั้งเรื่องของการก่อสร้างการตกแต่งร้านการซื้ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่ะน้องใช้เงินไปเป็นจำนวนเงินประมาณล้านหกแสนบาทแล้วแต่ว่าทุนจดทะเบียนเนี่ยค่ะยังไม่ได้โอนเงินเข้าแบงค์นะคะน้องถามว่าอย่างนี้จะชำระทุนยังไงนะคะพี่เก่งก็เลยอธิบายน้องไปแบบนี้นะคะว่ากรณีนี้แปลว่าเราเนี่ยค่ะทางผู้ถือหุ้นทั้งสองท่านเนี่ยนะคะหรือกรรมการทั้งสองท่านเนี่ยมีการชำระทุนด้วยทรัพย์สินไปแล้วนะคะในกรณีแบบนี้ถ้าเราไม่มีการเอาทุนชำระเข้าไปด้วยเงินสดในการฝากเข้าบัญชีนั้นกรณีนี้ค่ะเราต้องเอาเอกสารทั้งหมดนะคะมาแยกก่อนนะคะว่าชุดไหนบ้างที่เป็นบิลใบเสร็จที่เราซื้อของหรือว่าเราจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะมาดูว่าชุดไหนที่เป็นใบเสร็จที่เป็นชื่อกรรมการนะคะแล้วก็ชุดไหนบ้างที่เป็นใบเสร็จของบริษัทค่ะเราก็ต้องมาทำการแยกนะคะว่าทั้งสองชุดเนี่ยนะคะ เอกสารชุดไหนเป็นการลงทุนซื้อทรัพย์สินซื้ออุปกรณ์หรือว่าเป็นงานตกแต่งพวกนี้จะต้องบันทึกเป็นทรัพย์สินไว้ก่อนนะคะแล้วก็เรื่องไหนบ้างใบเสร็จใบไหนบ้างที่เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ต้องมาแยกกันก่อนเพราะทั้งหมดเลยค่ะทั้งสองรูปแบบเอกสารไม่ว่าจะซื้อในนามกรรมการหรือว่าซื้อในนามบริษัทนะคะมันเป็นการสำรองเงินโดยกรรมการไปหมดแล้วนะคะในตัวเลขหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่าที่น้องเล่าให้พี่เก่งฟังทีนี้ค่ะแปลว่าเงินหนึ่งล้านหกแสนบาทมันมากกว่าทุนจดทะเบียนไปแล้วเราจดทุนด้วยหนึ่งล้านบาทแต่ว่ามีส่วนเกินอยู่หกแสนบาทนะคะน้องเองจะต้องแยกเอกสารให้ทางนักบัญชีเขาทราบด้วยค่ะว่าตัวไหนเป็นทรัพย์สินตัวไหนเป็นค่าใช้จ่ายเพราะบางทีเขาจ่ายด้วยยอดเงินยิบย่อยกันไปตลอดนะคะแล้วก็พอทำเอกสารมาให้นักบัญชีทราบแล้วเนี่ยค่ะนักบัญชีเขาจะลงบันทึกบัญชีว่าส่วนหนึ่งในส่วนที่เป็นหนึ่งล้านบาทเนี่ยก็เป็นการชำระทุนไปเลยนะคะส่วนหกแสนบาทที่เหลือเนี่ยค่ะก็จะเป็นการยืมเงินกรรมการมาเพื่อสำรองจ่ายพวกทรัพย์สินหรือว่าสำรองจ่ายค่าใช้จ่ายไปก่อนนะคะก็จะเป็นรายการที่มีทั้งชำระทุนหนึ่งล้านแล้วก็เป็นการกู้ยืมเงินกรรมการอีกหกแสนบาทค่ะทีนี้ในขั้นตอนการบันทึกบัญชีนะคะ เราจะไม่ใช่ว่าเอาเอกสารมาเพื่อจะมาบันทึกบัญชีอย่างเดียวแต่ต้องทำรายงานการประชุมเพื่อจะรับรองค่าใช้จ่ายทั้งหมดเข้ามาในนามของบริษัทด้วยนะคะเนื่องจากว่ามีบิลบางส่วนเป็นชื่อกรรมการซึ่งเกิดก่อนที่จะจดจัดตั้งบริษัทเสร็จนี่ค่ะทำให้ process เอกสารมันค่อนข้างจะยุ่งทำให้น้องเองก็พอฟังขั้นตอนการทำงานเอกสารก็ค่อนข้างจะปวดหัวนะคะเก่งบอกว่าจริงๆแล้วการทำธุรกิจนะคะเราต้องศึกษาขั้นตอนศึกษาขบวนการทำงานในเรื่องงานเอกสารก่อนนะคะอย่างเคสแบบนี้ค่ะค่อนข้างจะมีความยุ่งยากเนื่องจากว่าตอนขั้นตอนการจดทะเบียนนะไม่มีความพร้อมเรื่องของเอกสารแล้วก็มีปัญหาติดหน้างานเรื่องงานเอกสารหลายส่วนนะคะก็เลยทำให้จดทะเบียนได้ล่าช้าทีนี้ค่ะพอเมื่อกี้ประเด็นเรื่องทุนจดทะเบียนเราแก้ไขกันเรียบร้อยนะคะก็มาประเด็นต่อมาค่ะในเรื่องของตัว แวต นะคะน้องทั้งสองท่านค่ะจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเสร็จโดยใช้บ้านของกรรมการท่านหนึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ไปก่อนนะคะแล้วก็ตั้งใจว่าจะจดเข้า แวต เนื่องจากว่ามีการซื้อของกับซัพพลายเออร์เจ้าหนึ่งนะคะที่บังคับจะต้องให้จดเข้า แวต ด้วยก็เลยทำให้ process การจดเข้า แวต ก็จะต้องจดสาขา ด้วยที่หน้าร้านด้วยนะคะ ทีนี้ก็ติดปัญหาเรื่องนี้อีกเนื่องจากว่าตรงสาขาก็ไม่สามารถที่จะทำเรื่องของการจดแวตได้เนื่องจากมีปัญหาเรื่องสัญญาเช่ากันนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เลยยังอยู่ใน process ที่จะต้องเคลียร์เรื่องนี้ น้องก็ถามว่าถ้าอย่างนี้จำเป็นจะต้องจดแวตในวันแรกหรือเปล่านะคะ พี่เก่งก็บอกว่าถ้าพูดตามหลักการค่ะ ร้านเราเป็นร้านขายเครื่องดื่มนะคะ ลูกค้าที่มาใช้บริการก็เป็นลูกค้า end user ที่เขามาใช้บริการโดยที่ไม่ต้องการใบกำกับภาษีขายอยู่แล้ว เราเองไม่จำเป็นต้องเข้าภาษีมูลค่าเพิ่มตั้งแต่วันแรกนะคะ รอให้ธุรกิจของเรามีรายได้ใกล้ๆถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทก็ได้แล้วค่อยไปจดในช่วงนั้นก็ได้ แต่เผอิญว่าเคสนี้ก็มาติดในเรื่องของซัพพลายเออร์รายหนึ่งนะคะ ก็เป็นรายใหญ่ที่บังคับว่าถ้าใครจะซื้อของจากเขาต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็เลยต้องไปแก้ไขเรื่องของขั้นตอนสัญญาเช่าอะไรให้เรียบร้อยถึงจะไปจดสาขาได้นะคะแล้วก็ต้องเอาสาขาที่จดเข้าแวตให้เรียบร้อยด้วยถึงจะสามารถที่จะออกใบกำกับภาษีขายได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้ภาษีซื้อได้ด้วยนะคะ เคสแบบนี้ค่ะ ถ้าดูตามหลักการนะคะ ถ้าน้องมีการ consult หาที่ปรึกษาปรึกษาเรื่องอ่านเอกสารให้ดีนะคะแล้วก็ดูว่าขั้นตอนเอกสารจดจัดตั้งต้องใช้อะไรบ้าง จดเข้าแวตใช้อะไรบ้างนะคะ ก็ทำให้ process ต่างๆค่ะ มันไม่ซับซ้อนต้องย้อนกลับไปกลับมานะคะ แล้วก็ทำให้งานทั้งจดทะเบียนจัดตั้งจดเข้าแวตเนี่ยตรงตามไทม์ไลน์นะคะ เอกสารก็จะสมบูรณ์ในเรื่องของขั้นตอนการซื้อของต่างๆ แล้วก็ทุนจดทะเบียนก็ได้ชำระเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยเอาทุนจดทะเบียนนะคะ มาใช้จ่ายในการโอนไปซื้อของต่างๆ ทั้งหลักฐาน หรือว่าการโอนเงินมันถูกต้องนะคะ แต่เคสนี้ค่ะก็ยังพอแก้ไขกันได้ ไม่ได้ถือว่าเป็นเคสที่ยากนะคะ แต่ด้วยความที่น้องเองนะคะยังใหม่ในการทำธุรกิจก็เลยรู้สึกว่ามันยุ่งยากแล้วก็ปวดหัวนะคะ พี่เก่งก็เลยอยากจะแนะนำว่าการทำธุรกิจอยากให้เริ่มต้นด้วยการติดกระดุมเม็ดแรกให้ดีนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่างๆมันก็จะราบรื่นค่ะค่ะ ก่อนจบคลิปนี้พี่เก่งขอฝาก service ของทางกลุ่มกินโปรไว้นิดนึงนะคะ ช่วงเดือนมีนาคมนะคะ พี่เก่งมีจัดคอร์สเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ Finance for Non-Finance สำหรับผู้บริหารนะคะ โดยจัดร่วมกับทาง Caliber ซึ่งจะจัดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะ แล้วก็วันที่ สอง เมษายนค่ะ ซึ่งเป็นคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านงบนะคะ การวิเคราะห์งบ รวมถึงการวางแผนภาษีต่างๆ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารงานของผู้ประกอบการนะคะ พี่เก่งฝากคอร์สนี้ไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจคอร์สนี้เดี๋ยวเจอกันในคอร์สเรียนนะคะ ก่อนจบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพี่เก่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ